สวัสดีค่ะท่านผู้ชมด้วยนะคะ วันนี้มาอยู่กับเบลล่านั่นเอง ซึ่งวันนี้เบลล่าจะมาสอนจอยตามเพื่อนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรานะคะ สมมุติว่าเดี๋ยวเรานะคะจะไปจอยตามพี่ริต้าก่อนนะ เดี๋ยวพิมพ์ชื่อของพี่ริต้าก่อนนะตอนนี้ก็คือพิมพ์เสร็จแล้วนะเรานะคะเพิ่งดูคลิปพี่ริต้าเมื่อตั้งแต่เรานะคะลืมถ่ายคลิปเดี๋ยวเราพิมพ์เลยนะริต้าคิดแคท ริต้าคิดแคทเราจะตามหาจำพี่ริต้าอยู่ไหนอะ อ้าวจำชื่อผิดแล้วเดี๋ยวขอพิมพ์เดี๋ยวขอลบก่อน ตอนนี้เราพิมพ์เรานะคะพิมพ์ผิดเมื่อกี้แล้วก็เลยต้องเปลี่ยนรอบนี้อ้าวเจอแล้ว คนนี้หรือเปล่านะ เดี๋ยวดูก่อน แล้วก็ ดูแบบโปรไฟล์เลยนะ นี่ก็คือพี่ลิต้าของจริงนะ อ่ะแบบรอบนี้นะคะ ปีนี้พี่ลิต้าเขาได้เยอะมาก มีทั้งคุณ นี่ก็คือกลุ่ม Power พี่ลิต้าโทมัสนะทุกคนอาจจะรู้จักพี่ลิต้ากันแล้ว เรานะคะจะกดไปที่3จุดตรงนี้กดไปเลย จากนั้นก็กดคำว่าติดตาม พอกดแล้วนะคะ เราก็จะสามารถรับเราจะกด ตอนนี้เข้าร่วมกลุ่มก่อน เราเข้าร่วมกลุ่มนะ อยากเจอพี่ลิต้า เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะพี่ให้พี่ลิต้าแล้วนี่ผมคนเรายังไม่ได้ อันนี้เลย พี่ลิต้า หนูเข้าใหม่ หนูมาใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ลิต้าหนูเข้ามาใหม่ โอ้โห แล้วก็ร้านค้าร้านเขาจะมีแค่เสื้อเจฟกลุ่มที่เกี่ยวข้องไม่มี
แต่นั้นไม่ใช่ปัญหาค่ะการที่น้องๆไม่ได้เป็นเพื่อนกับพี่ริต้าใน Roblox ไม่ได้หมายความว่าน้องๆจะเล่นเกมกับพี่ริต้าไม่ได้ มันยังมีวิธีที่ทำให้
หัวฉันมันเล่นไม่ได้นะเอาแหละผู้คนสอนประมาณแค่นี้นะคะเอาแหละผู้คนเดี๋ยว ดูก่อนว่าพี่ลิต้าเขากำลังทำอะไรอยู่ กด พอกดแล้วนะ ก็ไม่มีรูปขึ้นมาเลยว่าพี่ลิต้าเขาทำอะไร
จำไว้นะคะว่าชื่อใน Roblox ริต้าไม่ต้องถามมาในคอมเมนต์เลยนะชื่อใน Roblox ของริต้านะคะชื่อว่า
เราจะ แมปของเขามีการสร้างสรรค์หรือเปล่า
rita_KitCat อย่างนี้นะคะน้องๆก็ต้องจำ
ไม่แน่ใจนะทุกคนอ่ะทุกคนขอตัวลาไปก่อนนะบ๊าย
ก็ต้องเขียนลงไปนะคะ